มีใครล้มหรือเปล่า โอ้ มีคนล้มไปหนึ่งคันครับ ตอนนี้เราจะลุ้นเอาโพเดียม ลุ้นเอาโพเดียมจะได้หรือเปล่า ไปครับ ยกล้อสวน โอ้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ แล้วด้านหลังมาอีกครับ การแข่งขัน MotoGP ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ของก้องสมเกียรติจันทราในปีนี้ ผลจะเป็นอย่างไร เราไปลุ้นที่สนามแรกเลยครับ ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับ แข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสอง สนามครับ ตอนนี้ ครับสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบรรยากาศ
We're just a few miles from the city of Buriram,
นะครับปลอด
ready to bring you the Thai Grand Prix.
โปร่งครับไม่มีเมฆไม่มีฝนนะครับบรรยากาศ
Just a few more moments and the images will take us to the start the final detail.
ดีมากครับตอนนี้ผู้คน หนาแน่น แล้วนี่ก็คือ grid start การออกตัวนะครับลำดับตามนี้เลยครับเพื่อนๆบัญญายาออกที่หนึ่ง
The weather is clear and temperatures are far from extreme.
ครับ
Has triggered the holeshot device
มาครับมาที่ grid start ครับ เพื่อนๆตอนนี้นะครับผู้ถือธงแดงครับกำลัง
to start from pole position. Just a few more moments and the Grand Prix will begin.
เดินออกครับ บัญญา qualify มาอันดับที่หนึ่งนะครับ มาตินอันดับที่สองส่วนมาร์คมาเก็ตอันดับที่สามแล้วเรานี่ครับก้องสมเกียรติจันทราออกอันดับสุดท้ายเลยครับโอ้โหผู้คนหนาแน่นมากครับที่ grandstand ทางด้านซ้ายนี้ แล้วไฟแดงกำลังจะดับครับออกตัวไปครับสำหรับก้องสมเกียรติจันทราล้อหน้าลอยโอ้โหข้างหน้าก็ลอยสับเกียร์สามก็ลอยโอ้โหแล้วผ่านไปครับโค้งที่หนึ่งมีใครล้มหรือเปล่าโอ้มีคนล้มไปหนึ่งคันครับตอนนี้ เป็นใครครับ แจ็คมิลเลอร์ครับล้มครับแจ็คมิลเลอร์ ล้มที่โค้งหนึ่งไปครับโอ้โห สนามแรกครับ โค้งแรกเลยครับก็มีคนล้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาครับมาลุ้นกันต่อครับกับก้องสมเกียรติจันทราครับตอนนี้ครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อยครับ อุ้ยอุ้ยลุ้นเดือดครับลุ้นเดือดนะครับ อู้แล้วแล้วด้านหลังมาเป็นเป็นเป็นแผงเลยครับด้านหลังมาเป็นแผงเลยครับ เราต้องระวังนะครับ จะโดนแซงตอนไหนโอ้โห แล้วเตรียมตัวที่จะทิ่มเราเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ แล้วเราก็ไม่รู้ครับเราจะไปด้านหน้าอย่างเดียวไปด้านหน้าอย่างเดียวแล้วก็จะแปะในอีเนียบัสเตนินี่ได้หรือเปล่าแซงอีเนียบัสเตนินี่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสองแล้วครับแล้วอเล็กซ์มาเกสอเล็กซ์มาเกสเราแซงอเล็กซ์มาเกสได้หรือเปล่า ได้ลายในครับได้ลายในครับอุ้ยแล้วด้านหน้าครับเป็นไอโอกุระนะครับเพื่อนร่วมทีมเก่านะครับเมื่อตอนแข่งขันโมโตทูด้วยกันเมื่อสองปีที่แล้วครับ เป็นเพื่อนซีเลยนะครับสำหรับไอโอกุระเราก็แซงเขาขึ้นมาจนได้ครับตอนนี้ ด้านหน้าก็เป็นฟาบิโอกวาตาลาโลครับ โค้งสิบสองครับ เข้าสู่ทางตรง ครับ ผ่านไปหนึ่งรอบสนามครับตอนนี้เราขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบครับ ถือว่ารอบแรกทำได้ดีครับสำหรับก้องสมเกียรติจันทราครับจากการออก grid start อันดับสุดท้ายครับ แล้วทางตรงครับทางตรงครับ แซงขึ้นไปครับยกล้อสวนด้วยครับเป็นไง ยกล้อสวนกวาตาลาโลด้วยครับ เอาละเราเข้ามาสู่กลุ่มกลุ่มหน้าเอ้าแล้วมีคนหลุดมีคนหลุดใครใครครับน่ะ ใครหลุดอะ มาร์คมาร์คมาเกตหลุด บานออกครับเมื่อสักครู่นี้หล่นมาอยู่อันดับที่สี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ ตอนนี้ครับมาโฟกัสที่ก้อง สมเกียรติจันทากันดีกว่าครับ ไปครับผ่านโค้งที่สี่มาครับผ่านโค้งที่สี่ โอ้ยรอบนี้ครับแซงยากครับบอกเลยครับด้านหน้ามีแต่คนขี่เร็วๆครับ แซงจากลายนอกมาแล้วครับโอ้ยแซงที่จีขึ้นมา แล้วก็จะแซงแซงอีกหนึ่งคันครับแบดบินเดอร์ เราขออยู่ลายในครับแซงแบดบินเดอร์ได้หนึ่งหนึ่งคันแล้วก็บานออกแซงโมบิลิลี่ได้หรือเปล่า แซงโมบิลิลี่จากลายนอกครับแล้วก็อู้ยไปชนตูดมาวิลิกบินยาเลส แล้วก็เสียจังหวะเราก็แซงขึ้นมาได้อีกครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าแล้วครับเพื่อนๆนี่คือผ่านมาโค้งสิบเอ็ดแล้วครับเอาแล้วครับต่อไปเป็นโค้งสิบสองครับโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่รอบสุดท้ายครับตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าแล้วเรามาลุ้นกันครับว่ารอบสุดท้ายครับจะอุ้ยเดินไปชนตูดมาร์คมาเก็ต โอ้ย ไปครับไปครับสำหรับก้อง สมเกียรติจันทาวันนี้นะครับเราจะลุ้นเอาโพเดียมลุ้นเอาโพเดียมจะได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าครับสำหรับก้อง สมเกียรติจันทาครับพุ่งตรงไปครับตรงไปครับ แล้วก็จะ อุ้ยมาร์คมาเก็ตก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ บังรายมาอย่างมิดเลยครับ โค้งที่สามจังหวะนี้แหละครับ อุ้ยขี่ลายเดียวกันอีกครับ ไปครับยกล้อสวนโอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ แล้วด้านหลังมาอีกครับมาอีก อุ้ยแล้วกำลังจะโดนแซงเอ้ากล้อง สมเกียรติพับใส่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ขอโพเดียมได้ไหมครับขอโพเดียมแล้วจะแซงมาร์คมาเกตจากลายนอกแซงมาร์คมาเกต ขึ้นมาหนึ่งคันครับแล้วกำลังจะแซงมาตินครับแซงมาตินแซงได้หรือเปล่าครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแล้วครับ ที่สาม เอาเอาแล้วครับมีลุ้นแล้วครับแล้วแซงเปโดรคอสตาขึ้นมาได้ครับแล้วก็ อีกสองโค้งสุดท้ายแซงบัญญาย่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าแล้วก็ปิดลายในใส่บัญญาย่าไม่ยอมกันโอ้ยได้แล้วครับ ผ่านมาโค้งสิบเอ็ดแล้วกำลังจะเข้าสู่โค้งสิบสองโค้งสุดท้ายครับเพื่อนๆ อย่าล้มนะครับอย่าล้มนะครับอย่าล้มนะครับ ไปครับ โอ้โหสำหรับก้อง สมเกียรติจันทาครับ เข้าอันดับที่หนึ่งครับยกล้อเข้าเส้นชัยโชว์ไปหนึ่งทีครับ
Let's take a look at the final ranking of the MotoGP race before the traditional podium ceremony.
สุด ยอดไปเลยครับ ก้องสมเกียรติจันทา ในการแข่งขัน MotoGP สนามแรกปี สองพันยี่สิบห้า ครับ มาดูภาพสวยๆกันหน่อยเลยครับ นี่จังหวะล้มครับ นี่โอ้โหจังหวะมาเป็นแผงเลยครับโอ้โหนี่ก็ภาพสวยครับ แล้วนี่ยกล้อใส่กวาตาลาโลครับ แล้วนี่ขี่กับมาเกตครับ แล้วเป็นจังหวะที่แซงมาเกตขึ้นมาโอ้มียกล้อกับมาเกตด้วยโอ้อย่างสวยเลยครับ แล้วนี่ก็ขี่แซงมันยาย่าขึ้นมาครับ แล้วยกล้อเข้าเส้นชัยชูมืออย่างสวยงามเอาละครับ อันดับก็ตามนี้เลยนะครับ สมเกียรติจันทราจบอันดับที่หนึ่งบัญญาย่าจบอันดับที่สองนะครับ เปโดรคอตตาจบอันดับที่สาม มาตินจบอันดับที่สี่ มาร์คมาเกตจบอันดับที่ห้าครับ มามาวิริกบินยาเรสจบอันดับที่หกนะครับ ที่เจ็ดโมบิเดลี่ที่แปดแบดบินเดอร์ที่เก้าดิจิที่สิบกวาตาโลโลครับ ที่สิบเอ็ดโนไอโอกุระนะครับ โอ้ผลงานดีนะครับสำหรับสนามแรกของเขาในการขี่ MotoGP ครับ แล้วอันดับอื่นก็ตามนี้เลยครับ นะไปดูผลคะแนน นี่คะแนนสะสมครับ สมเกียรติจันทรา ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ นี่ขึ้นนำเป็นอันดับที่หนึ่งเลยครับ แล้วลำดับอื่นๆก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นอย่างอื่นครับ ไปครับไปดูการรับ
Cameras are taking us into Parc Ferme to the race winner, who is rightly celebrating with his mechanics.
โพเดียม กันเลยครับ เพื่อนๆ นี่สะใจครับสะใจ แบบสุดๆนะ
If he continues like this,
ครับ คว้าชัย
it'll be difficult for his rivals to catch up with him.
ได้ ในการแข่งขัน MotoGP ครั้งแรกณสนาม บ้านเกิดครับ ก้องสมเกียรติจันทราครับ สร้างประวัติศาสตร์ให้กับแฟนๆชาวไทยเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะทำได้นะครับ แต่วันนี้ก้องสมเกียรติทำได้แล้วครับผม
Exciting race, and these riders deserve all the love from the fans.
มาครับก้องสมเกียรติจัน ทรานะครับ ผม ยังไม่คุ้นๆหน้าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันเป็นมอดนะครับ เดี๋ยวเรารอภาคจริงปี สองพันยี่สิบห้า ออกกลางปีนะครับ นี่จับมือนะครับ แสดงความยินดีครับ นี่ชูถ้วยกันหน่อยครับ เย้ สุดยอดไปเลยครับ ก้องสมเกียรติจันทรา โอ้โหฉีดแชมเปญครับ จบไปแล้วครับสำหรับสนามที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสนามที่สองนะครับณประเทศอะไรเอ่ย อาร์เจนตินาครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่สนามที่สองคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ